นี่มาดูผลงานของเราวันนี้ครับ โอ้ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับพี่ๆ น้าๆ เซียนปลาและ FC ทุกๆ ท่านนะครับ มา วันนี้พามาเลาะเหมือนเดิมครับ วันนี้จะเริ่มจากจุดนี้ครับ เลาะคลองแถวนี้บ้างนะ ไปแต่ฝั่งนู้นบ่อยแล้ว วันนี้จะพาเลาะยาวๆ นู่นนะครับ ไปจนสุดนู่นนะครับ มาดูกันว่าจะหมานไหม กับบรรยากาศ เมฆสลัวๆ ครับ ฟ้าไม่เปิดนะวันนี้นะ ฟ้าไม่ค่อยเปิดดีเท่าไหร่ครับ ลมนิดๆ นะวันนี้นะ ไม่รู้ว่าจะมีตัวไหม จะมองเห็นชัดหรือเปล่านะ ไปลุ้นไปติดตามรับชมด้วยกันนะครับ ว่าวันนี้จะมีแต้มเยอะแค่ไหน จะหมานขนาดไหนครับ เพราะว่าน้ำมันลดลงเยอะแล้วนะพี่ๆ นะ มันก็จะมองตัวยากนะ มันเริ่มลงคลองแล้วเนาะ วันนี้มาแต่เช้าเลยครับ <coughs> วันนี้เอายกยิงมานะครับ ถือง่ายหน่อย หยิบพี่เบี้ยวกับรางอลูมา มันก็จะเกะกะนิดนึงครับ มันจะเข้าพุ่มแคบยาก ไป เดี๋ยวเราไปลุ้นไปติดตามรับชมด้วยกันนะว่าวันนี้จะหมานไหมครับ วันนี้ฟ้าไม่เปิดเลยครับ มองตัวปลายากนะ เดี๋ยวเราดูเช้าๆ ว่าปลามันจะขึ้นมาอาบแดดไหม โดนไหม นัดแรก โดนหรือเปล่า อู้ย เลยปลา อู้ นัดแรกก็ไปซะแล้ว พลาด โดนไหม อุ้ย ไม่โดน ปลาทับทิมครับ อุ้ย ปลาทับทิมครับ นี่ละ ขาวจั๊วะเลยทีนี้ จุกนกนะ นี่แหละตัวการทำให้ปลาทับทิมหนีไปครับเมื่อกี้ โอ้โหกำลังจะเล็งเลยครับทับทิมใหญ่แล้วครับตรงนี้ โอ้นานๆจะได้เจอปลาทับทิมนะ เสียดายเลยครับ ติดหนึบเลยทีนี้ ปลาทับทิมก็หายเลยครับโอ้เสียดาย เนี่ยตรงนี้เองตัวใหญ่เลยครับสีส้มเลย ในกล้องไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะ ปักปักปัก ปักลึกเลยทีนี้ครับ เดี๋ยวขอถอดก่อนครับ แน่นเลย ไป ได้แล้วครับ นี่แหละตัวการ ตัวนี้แหละ มันวิ่งทำให้ปลาทับทิมหนีเลยครับ โอ้เสียดายตรงนี้ใหญ่มาก ไป ลุยกันต่อครับ หายเลยครับทับทิม ไม่เห็นตัวเลยทีนี้ครับ ไม่รู้หนีไปไหนละ ตัวสีส้มเลย เสียดาย ไปลุยกันต่อครับ โดน เห็นเงาเงา หลุดยัง ยัง ตัวสวยอยู่ครับ เห็นเงาเงาครับ ว่ากิ่งไม้มันบังนะ สวยๆครับพี่นะอู้ปลาอ้วนมากเลยตัวนี้ หมายนี้หมายใหม่นะครับ ไม่ได้มานานเลยหมายนี้ มาดูกันว่าหมายนี้จะมีตัวเยอะไหม ไป มา จะมาอีกหรือเปล่า มาอยู่ ไป เห็นแวบๆหายเลยครับ <laughs> ตัวเดียวหายเลย เลาะกันต่อครับ น้ำก็ลดเยอะเลยนะฝั่งนี้ โดนไหมโดนเต็มเต็ม เห็นเงาเงาครับ จัดเลยครับ <laughs> นี่ ไซส์แดดเดียวไป แถวนี้ก็ยังมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ปนกันครับ ก็ถือว่ายังมีตัวอยู่นะ ไม่ได้มานานเลยครับแถวนี้ ก็ยังมีตัวให้เห็นครับไปเดี๋ยวเราลุยกันต่อครับ ใกล้ๆกันเลย <laughs> ขี่รถไม่ถึง10 เมตร ประมาณ5 เมตรกว่าๆอยู่ใกล้ๆกันเลยครับ มา เสร็จตัวนี้ไซส์สวยอยู่ ตัวใหญ่ขึ้นหน่อยครับ นี่ ปลาเยอะครับช่วงนี้ นี่ครับ เก็บหมดครับ แถวนี้น้ำแห้งหมดครับเก็บไว้ก็เหมือนเดิมครับ เอาไปทำแดดเดียวเก็บไว้กินดีกว่าหน้าแล้ง ไป ไป ลุยกันต่อครับ ฝามันปิดปิดเปิดเปิดนะ ถ้าเปิดได้ดีเนี่ยยิงมันเลย มันจะมองเห็นตัวนะ โอ้ตัวใหญ่เลย โอ้อยู่ลึกมาก มันลงไปก่อนครับ ตัวอย่างใหญ่เลยอะ ไซโลเลยครับเมื่อกี้แต่มันลงไปอย่างเดียว โอ้เสียดาย โดน อย่าพันอย่าพันอย่าพันขึ้นมาขึ้นมา ไซส์สวยครับ จอดรถ เรียบร้อยครับ มันนอนอาบแดดครับ โอ้ยติดอะไรเนี่ย มามามา สวยๆอยู่ โอเคครับ รุ่นนี้อะไรเยอะ ไป มันหมานครับ ปลามันหลบแดดนะ ช่วงนี้ เริ่มสายๆ เริ่มเที่ยงๆแล้วปลามันหลบแดด เจออาหารว่างแล้วครับ ฝรั่งครับ ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ หวานไหมนี่ ลูกสวยๆเลย อร่อยด้วยครับ สุดยอด เป็นฝรั่งธรรมชาตินะ ฝั่งริมคลอง นี่ครับ ลูกสวยๆเลยนะ ไป เก็บแค่นี้แหละ เอาแค่พอกินครับ ลุยกันต่อครับ กินระหว่างทางนะ โดนไหม ไม่โดน ใสสวยเลย หลบอยู่ในป่า หลบอยู่ในป่าเลยครับ มา อุ้ย หลุด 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 นู่นครับ อย่าเพิ่งดิ้นนะ อย่าเพิ่งดิ้นเด้อ น่าจะน็อกแล้วล่ะ อุ้ย หนามด้วยครับ ต้นหนามทั้งนั้นเลย อย่าหลุดเด้อ อย่าดิ้นเด้อ นี่ครับ อุ้ย ดีครับ ไม่ดิ้นครับ โดนหัวครับ น็อก โอเค <laughs> โอ้ย ดีเลยครับ ที่มันไม่ดิ้นนะ ไม่งั้นน่ะ ไปเลย แช่น้ำก่อนครับ โอเค ไซส์สวยครับ มาแป๊บเดียว หลายแต้มแล้ว ไป ลุยกันต่อครับ แถวนี้พุ่มไม้จะเยอะครับ ปลามันชอบอยู่ใต้พุ่มไม้ ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่ง เต็มเลยครับ อยู่คู่กันกระโดดไปแล้ว ตัวหนึ่ง โดนตัวหนึ่งครับ มาอุ้ยนี่นี่นี่ มีแต่ไซส์นี้เลย แบบเต็มเลย เก็บปลาก่อน จุดละแต้มก็เอาครับร้อน มันไม่มีที่ซุ่มนะ ร้อนมากๆ โดน นู่นนู่นนู่น มีแต่ไซส์ใหญ่เลยครับ นู่นขาด อุ้ยขาดครับพี่ๆนะ โอ้ยตัวใหญ่เลย เสียดายอะ ตัวใหญ่เลยครับขาด โอ้ยขาดอีกแล้ว โดนไหม โดน มามา ไซส์ใหญ่ไม่ได้ยิงครับโอ้ยยิงแต่ยิงไม่โดนนะเมื่อกี้ มา โอเคไซส์สวยอยู่ เมื่อกี้ตัวใหญ่เลยยิงไม่โดน นี่จะหลุดแล้ว พอดีเลยครับ หลุดพอดีเลย ไป จุดละแต้มก็เอาครับ ไปครับ จุดละแต้มครับ วันนี้ไม่รู้เป็นไรครับยิงไซส์ใหญ่ ไซส์โลหลายตัวแล้วนะครับไม่โดนเลย พอยิงไซส์เล็กนี่แม่นมากเลย อากาศก็ร้อนแล้วครับ เริ่มร้อนแล้ว เพราะว่าเริ่มบ่ายแล้วเนาะเริ่มเที่ยงแล้ว เริ่มสายๆมาแดดออก วันนี้ยิงไซส์ใหญ่พลาดเยอะเลย <laughs> เสียดายมากครับ เดี๋ยวเราดูกันต่อครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อย่าขาด ใสสวยครับ ขึ้นมามองหน้าครับ เจอก็เอาไว้ก่อนครับ เดี๋ยวจะแห้วครับ ไปลุยกันต่อครับ ใส่สวยๆเลย ไปแล้ว พี่ดู พลาด ไม่ดู เรียบร้อย ขึ้นขึ้นลงลงครับ เต็มเต็มครับหันหน้าให้นะ ใสสวยครับไป บ่ายมาก็เริ่มมีแดดร้อนแล้วครับ ยังพอเห็นตัวนะ ไปลุยกันต่อครับ บ่ายมาแดด ร้อนดีมากเลยครับ ปลาก็หลบอยู่ตามพุ่มแล้วทีนี้ ไป ไม่ทันครับโอ้ แอบขึ้นตรงนี้ตั้งนาน ตัวไม่ค่อยใหญ่มากครับสองตัว ปล่อยไปก่อนครับ โดน มา สวยๆครับ อยู่ริมฝั่งนะ ริมฝั่งเลย ติดอีกแล้ว โอ้ แถวนี้มีแต่รากไม้ครับ ติดรากไม้นะ รากไม้เยอะ ใส่ ติดยังไงเนี่ยโอ้ติดข้างล่างนู่นแหละ โอ้ โอ้ย มา โอ้ แถวนี้ปลามันลอยเยอะแต่ว่ามัน มีแต่รากไม้นะ โอเคสวยๆไป เดินเลาะดูแบบนี้ครับ ชอบอยู่ริมนี้ ไปแล้ว ย้ายมาดูฝั่งนี้ดีกว่าครับสุดแล้วล่ะฝั่งนู้น ดูฝั่งนี้ต่อครับ จะมีตัวไหม เรียบร้อย ขี่มาเกือบครึ่งทางครับ เพิ่งเจอตัวปลา <laughs> เพิ่งเจอตัวปลาขี่มาเกือบครึ่งคลองแล้วนะ มา มันไม่ใช่ว่าไม่เจอหรอกแต่ว่ามันมีแต่ตัวเล็กๆนะไซส์นิ้วก้อยไซส์นิ้วโป้งอะไรเยอะ ก็เลยไม่ยิงครับ โอเคไซส์สวยครับตัวนี้ อ้วนๆเลยไป มาเลาะมาคลองเก่ามาคลองเดิมนี่ไม่ค่อยมีตัวนะ เงียบๆครับ เพราะว่าช่วงนี้เขา มี คุณย่าคุณยายเขามาหาตกปลาเนาะตกปลาไม้ไผ่อะคันไม้ไผ่เยอะ มากันเป็นขบวนรถเลย ปลาก็เลยอาจจะระแวงนิดนึงครับเพราะเขาเดินใส่เบ็ดเนาะเขาเดินใส่ไปเรื่อยๆครับ ไปลุยกันต่อครับต่างคนต่างหากินไม่ว่ากันครับ มา <coughs> เลาะคลองฝั่งนี้จะได้กี่ตัวนะ แดดก็ออกดีครับบ่ายๆมา ลุ้นว่าจะมีปลาลอยเยอะไหม โดน โดนสิ มา สวยๆอยู่ โอเค ใกล้ๆเลย จ่อๆเลยตัวนี้ ไป สวยๆ ไป จุดละแต้มครับ เรียบร้อย มา สวยๆ อีกหนึ่งแต้ม สวยๆ ครับ สวยๆ ไป เก็บ แดดเดียวทั้งนั้นครับ อ้วนๆ เลยนะ โดนไหม โดน หันหน้าอย่างสวย อยู่ไหม กี่ดึงเลยนะ โอ้ย พัน เอ้า หลุด โอ้ย หลุด หลุดเลยครับ เสียดายอะ โดนไหม โดน โดน ตัวนี้ไม่น่าหลุดนะ อย่าหลุดก็พอ สวยๆ อยู่ครับตัวนี้ สวยๆ สวยๆ อุ้ย อย่าพัน ติดอีก ติด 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 โอเค สวยๆ ครับ อ้วนเลยครับตัวนี้ ใหญ่อยู่นะ ไป แดดดีแบบนี้มองตัวง่ายครับ เราดูกันต่อครับ ฟ้าเปิดแล้ว เปิดดีมากเลย ไม่โดน โดน ไซส์สวย มา มา อยู่แบบมุมมืดครับ มองตัวยาก ไซส์โอเคแล้วครับ ไง อ้วนๆ แต้ม โดน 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 มา ไซส์สวย หันหน้าให้ครับ ไซส์สวย เต็มเต็ม มา เอ๊ะ ปากท่อ ไซส์สวยครับ อ้วนๆ เลยนะ ไป ลุยกันต่อครับ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ต่อครับ เป็นคลื่นนะ มองตัวยาก เรียบร้อย โดนสักที แต่ไม่ใช่ตัวใหญ่ครับ ไอตัวใหญ่ไม่ได้ยิง มา ตัวไซส์โลยิงไม่โดนนะตอนแรก ตัวนี้โดนครับ โดนหาง โอ้ โดนข้างๆ ครับ ไป โอเค ไซส์สวยอยู่ครับ โอ้ เมื่อกี้ตัวใหญ่นะ ตัวแรกที่ผมยิงอะ ใหญ่มาก ไซส์โลเลยครับ ยิงไม่โดนเฉย โอ้ วันนี้เจอไซส์โลเยอะครับ แต่ว่ายิงไม่โดน ไม่รู้เป็นไร ไซส์โลสามสี่ตัว ห้าตัวได้อะ ไม่ได้สักตัวเลยครับวันนี้ ไป ได้แค่นี้ก็เอาครับ ไป ย้ายเลยครับ ตอนนี้ก็มืดแล้วครับ บ่ายแล้วเนาะ บ่าย 2 บ่าย 3 แล้วเริ่มมืดแล้ว เราดูกลับกัน ไปพี่ๆนะ วันนี้พอแล้วครับ วันนี้ออกหมายมาเช้าๆนะ วันนี้ปลาก็นู่นแหละลอยช่วงสายๆ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไร วันนี้ก็ถือว่าโอเคครับ หมานอยู่ ยิงพลาดไปเยอะเลยครับ วันนี้เสียดายได้เจอปลาทับทิมใหญ่ครับ โอ้โห กำลังจะยิงเลย จะเล็งเลยนะ ไอ้พวกปลาเล็กๆอ่ะ มันวิ่งหนีปุ๊บ ไปเลยครับทีนี้ หนีไปพร้อมกับปลาเล็กๆเลย <laughs> อดยิงเลยครับทีนี้ นี่มาดูผลงานของเราวันนี้ครับ โอ้ เยอะอยู่ครับพี่ๆนะ นี่ ตามน่าจะหลายกิโลอยู่ 2-3 กิโลได้อยู่นะ ลูกค้าต้องการมีแต่ไซส์นี้แหละครับ วันนี้เจอไซส์โลเยอะเลยครับ แต่ว่ายิงไซส์โลไม่โดนนะวันนี้นะ เสียดายครับ สี่ห้าตัวอยู่นะไซส์โล แต่ยิงไม่โดนนะ พลาดเยอะเลยวันนี้ โอ้ เสียดายครับ แต่ไซส์เล็กนี่ยิงโดนดีๆ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร เจอเดี๋ยวโอกาสหน้าไว้แก้มือดิก อย่างน้อยก็วันนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ เอาไปให้ลูกค้าเนาะ ลูกค้าต้องการเนาะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เจอกัน EP หน้าครับพี่ๆนะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ